สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง The Growth Mindset นะคะ วันนี้เราอยากจะมาทำคอนเทนต์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราทำงานประจำอย่างเรานะคะ เราอยากจะมาแชร์เทคนิคของเราอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าหากว่าเราไม่วางแผนการเงิน ไม่วางแผนการลงทุนเนี่ย เงินเราเนี่ยจะไปอยู่ตรงจุดไหน พอเรามานั่งย้อนคิดอดีตแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็แบบไม่ประหยัดเลย อยากกินอะไรกิน อยากซื้ออะไรซื้อ อยากเที่ยวไปไหนไปกัน โดยเฉพาะการซื้อสังคมสำหรับมนุษย์เงินเดือน อันนี้พูดเป็นแบบเนื้อแท้แท้ๆเลยนะ หรือแม้กระทั่งเราอ่ะเมื่อก่อนอ่ะยังยอมรับยากเลยว่าเพื่อนชวนไปช้อปปิ้งเพื่อนชวนไปเที่ยวเพื่อนชวนไปกิน คือเราปฏิเสธไม่ได้ เราไม่กล้าปฏิเสธ กลัวเพื่อนจะหาว่าเราเนี่ยเออไม่มีเงิน กลัวเพื่อนจะหาว่าเราเนี่ยจนนู่นนี่นั่น อันเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นนะ แต่ตอนเนี้ยเราปรับ mindset ใหม่แล้ว เราพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมการใช้เงินของเราใหม่ แล้วเราก็มานั่งย้อนคิดไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เราหมดเงินไป โดยที่ไม่มีเงินเก็บเงินใช้เลยเนี่ยแถมเป็นหนี้บัตรเครดิตใดๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร ส่วนหนึ่งนะคะเราก็มองว่ามันเกิดมาจากหนึ่งแหละพฤติกรรมการใช้เงินของเรา โดยเฉพาะหมดไปกับการช้อปปิ้ง การกิน การเที่ยว โซเชียลใดๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคลินิกความงามสำหรับผู้หญิงอย่างเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคลินิกความงามเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องเข้าแหละเดือนละครั้งเพื่อนที่ทำงานก็มีเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเราบางครั้งไม่ใช่คลินิกความงาม อาจจะเป็นร้านทำเล็บ อาจจะเป็นร้านทำผม อาจจะแบบเอ้ยสปาหน้านิดหน่อยนู่นนี่นั่นอ่ะเนี่ยแหละมันก็คือค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายไปแต่ละเดือนนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยมาลองนั่งคิดทบทวนดูว่าเฮ้ยถ้าในหนึ่งเดือนเนี่ยเราลองประหยัดได้ เราลองงดช้อปปิ้ง เราลองงดกินของแบบที่ไม่มีประโยชน์ของที่เราไม่ได้อยากจะกินอะแต่ว่าเพื่อนที่ทำงานชวนอะไรแบบเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ อาจจะหาหรือใด ๆ ก็ว่ากันไป หรือแม้กระทั่งเที่ยว เราอาจจะเคยเที่ยวเดือนละครั้งอะไรเงี้ยเราอาจจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินใหม่ดีกว่าไหมนะคะ เราก็เลยมานั่ง list ดูค่ะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราหมดกับการช้อปปิ้งไปสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ safe safe เลยนะสำหรับเราเดือนละหนึ่งถึงสองพัน อันเนี้ยคือถือว่า safe แล้วนะสำหรับเรา แต่คนอื่นๆอ่ะที่มีรายได้เยอะกว่าเรา ที่เขาแบบไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนเรื่องเงินแบบเราอ่ะ แต่เขามีวงเงินบัตรเครดิตอ่ะเขาสามารถรูดได้เยอะกว่าเราอ่ะ บางคนอาจจะ สามพัน ห้าพัน ก็ว่ากันไป คนรอบข้างเนี่ยเราเห็นบ่อยมากๆเป็นตัวอย่างให้เราได้ดีชัดเจนมากๆนะคะ รวมถึงตัวเองด้วย ต่อมาค่ะ อันที่สองก็คือหมดกับการกิน ลองนึกดูตั้งแต่เราตื่นมาแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเนี่ยเราหมดกับค่าใช้จ่ายอะไรมากที่สุด อันดับแรกเลยหนีไม่พ้นชากาแฟค่ะ มนุษย์เงินเดือนหลาย ๆ คน โดยเฉพาะคนที่ทำงานในเมืองกรุงทำงานในย่านเศรษฐกิจเนี่ยคือราคาชากาแฟส่วนใหญ่เนาะก็กลมๆก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท บางคนกินตอนเช้า หนึ่ง แก้ว บางคนกินตอนบ่ายอีก หนึ่ง แก้ว มันง่วงอ่ะ เพื่อนชวนเฮ้ยมีส่วนลดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราอดไม่ได้ เราเคยเป็นเมื่อก่อนเรากินชาวันละสามแก้ว เช้าหนึ่ง เที่ยงหนึ่ง แล้วก็บ่ายๆอีกหนึ่ง ทั้งหมดอ่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอ่ะ ในวันหนึ่งอ่ะทุกคน เสียเงินไปกับส่วนเนี้ย ไม่รวมค่า Delivery ด้วยนะ บางครั้งเลิกงานชวนกัน อ่ะ วันศุกร์นี้ บุฟเฟ่ไหม หมูกระทะไหม เนื้อย่างเกาหลีไหม นู่นนี่นั่นใดๆไหม อะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งไปนัดกินร้านอาหารแบบราคาแพงๆหน่อย โดยเฉพาะทุกสิ้นเดือนค่ะทุกคน อันนี้ต้องระวังมากๆ เวลาเงินเดือนออกเนี่ย ทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่มันอัดอั้นอ่ะ เราก็เป็น คือแบบมันอัดอั้นมานานอ่ะ มันอยากจะใช้เงิน มันอยากจะกินของอะไรที่แบบดีๆ แพงๆบ้าง อย่างน้อยๆเนี่ย มื้อนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ มันก็จะหมดไปกับตรงส่วนเนี้ย แล้วก็ต่อมาค่ะ สาม ก็คือการเที่ยว บางครั้งคำว่าเที่ยวเนี่ย สำหรับเรามันอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ อาจจะเที่ยวในจังหวัดที่เราทำงาน หรือจะเที่ยวในต่างจังหวัดใกล้ๆ หรือไปไกลนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งสังสรรค์กับเพื่อนหลังเลิกงานไปเที่ยวสถานบันเทิงนู่นนี่นั่น แต่สำหรับเรานะในการเที่ยวเนี่ย คือเราไม่ค่อยจะหมดไปกับตรงส่วนนี้เท่าไหร่ เราก็ save ไว้เผื่อแล้วกัน สำหรับเรานะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน คือเราจะพยายามที่จะ save ในการเที่ยวให้มากที่สุด บางคนบอกว่าเออ มันอาจจะแบบเป็นการฮีลใจ เราทำงานมาหนักแล้วตลอดทั้งเดือนเลย เราก็อยากจะไปพักผ่อน ผ่อนคลายเบาสมองบ้างใดๆ อันนี้มันไม่ผิดนะ เรามองว่ามันไม่ผิด มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกคิดอะไรได้เยอะมากๆ รู้สึกอยู่กับตัวเองได้ดีมากๆ นอกจากการที่เราเอาเวลาไปทำงานตรงส่วนนั้น เออ เราหาความสุขใส่ตัวเองบ้าง อันนี้ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าบางเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน ไม่ไหว เราอาจจะอยากจะอยู่บ้าน อยากจะเก็บเงินตรงส่วนเนี้ยก็อาจจะเป็นได้ สองถึงสามพัน เนี่ยเรา save ได้นะ แต่อย่างที่บอกแล้วว่าเราอ่ะไม่ได้แบบไปเที่ยวทุกเดือน เที่ยวทุกปีอะไรอย่างเงี้ย น้อยมากที่เราจะไปเที่ยวนะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปเที่ยวกับบริษัท หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้งอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าไปไหว้พระทำบุญไปอะไรเงี้ย เราก็รวมอยู่ในส่วนนี้นะ ถือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนการที่เราออกนอกทางอ่ะ ออกนอกลู่นอกทางของเราอ่ะ คือนอกลู่นอกทางในที่นี้หมายถึงว่าเราไปทำงาน เรากลับบ้านอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของเรา แต่ถ้าในระหว่างปีนั้น หรือว่าในระหว่างเดือนนั้น เกิดเหตุจำเป็นเราอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด อย่างเราอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม เรามาทำงานที่กรุงเทพ บางครั้งเราอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดแบบเนี้ย เราก็เอามารวมอยู่ในตรงจุดนี้เอาไว้ได้นะ ต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สี่ที่เราหมดไปก็คือโซเชียล โซเชียลอย่ามองข้ามนะทุกคน คือสำหรับเราอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อแอปแบบโดยไม่ได้คิดอะบางครั้งนะ คือไม่ได้ดูเลยว่ามันฟรีหรือไม่ฟรีเรากดกดกดไป พอมาถึงสิ้นเดือนมานอกจากค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์แล้วอะมันยังมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ขึ้นมา ยิ่งทุกวันนี้นะ แอปที่ เราอยากจะแบบ advance เพิ่มอ่ะเราอยากจะแบบดูเพิ่มอ่ะเราก็ต้องเสียเงินเพิ่มบางคนอ่ะอาจจะไม่ได้มานั่งดูตรงส่วนนี้เลยลองมานั่งดูจริงๆอ่ะมันหมดไปแบบห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะอย่างคนใกล้ตัวของเราก็มีเขาก็ซื้ออ่าแอปเพิ่มตรงส่วนนี้อยากจะดูหนังเพิ่มอยากจะดูละครเพิ่มอยากจะดูซีรีส์เพิ่มอะไรแบบเนี้ยเราก็หมดไปกับตรงจุดเนี้ยแต่สำหรับเราอ่ะน้อยมากที่เราจะเสียเงินกับตัวโซเชียลนี้นอกจากค่าโทรศัพท์แล้วบางเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตไม่พอมันอาจจะเอ้ยเกินมาสองร้อย สามร้อยแบบเนี้ยตรงส่วนเนี้ยเราจะหมดไปสักประมาณ safe safe นะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ทุกเดือนแต่ถ้าเป็นคนอื่นๆลองคำนวณออกมาดูว่าเราหมดเงินไปกับโซเชียลเหล่านี้เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งเราไถโซเชียลอยู่ดีๆเนี่ยมันย้อนกลับไปกับการช้อปปิ้งอ่ะมันหมดไปตรงส่วนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคือมันลิงก์กันโดยอัตโนมัติให้เราเสียเงินโดยอัตโนมัติอ่ะแต่บางคนนะคะอาจจะหมดไปกับการให้ความบันเทิงกับตัวเองไปดูคอนเสิร์ตไปดูมินิคอนเสิร์ตใดๆก็ตามเนี่ยเราก็ว่ามันเป็นการให้พลังใจกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองกับคนที่เราชื่นชอบอ่ะมันไม่ได้ผิดนะแต่บางครั้งถ้าเราเป็นหนี้หรือแม้กระทั่งซื้อแล้วเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวแล้วเดือนนี้มีอีกเดือนหน้ามีอีกสามเดือนถัดไปมีอีกเออถ้ามันบ่อยแบบนี้เราก็ต้องมาพิจารณาแล้วแหละว่าเราควรที่จะลดลงบ้างหรือเปล่าสำหรับการให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะคือตอนเนี้ยก่อนที่เราจะใช้เงินไปซื้ออะไรสักอย่างหรือว่าเสียไปกับอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะนึกถึงตอนที่ตัวเองเนี่ยกว่าจะตื่นนอนไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานได้เนี่ยไม่ให้ไปทำงานสายไม่ให้ลาบ่อยๆเนี่ยมันยากนะแล้วพอไปทำงานแล้วเนี่ยไหนจะง่วงไหนจะโดน toxic ต่างๆในสถานที่ทำงานเนี่ยเราเราเจอมาหลายบทบาทมากๆนะแล้วกว่าเราจะได้เงินเขามามันเหนื่อยสายตาแทบกระเด็นอะเราลองนึกถึงตรงส่วนนี้ก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับเราตอนเนี้ยเราคิดนะแม้กระทั่งหนึ่งบาทอะเรายังคิดเลยว่าเฮ้ยหนึ่งบาทที่ฉันสูญเสียไปเนี่ยฉันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือทุกวันเนี้ยเราคิดแบบนี้จริงๆนะคะทุกคนสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะแล้วก็รายได้ไม่ได้เยอะแบบเนี้ยเราก็พยายามที่จะปรับพฤติกรรมการใช้เงินมาใหม่บางคนอาจจะมองว่าประหยัดเกินไปหรือเปล่าบางครั้งสำหรับเราเราก็ต้องรู้สึกว่าฉันต้องประหยัดเพื่ออนาคตเพื่อวันข้างหน้าด้วยบางครั้งเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินสำรองเก็บไว้เลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆแล้วไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะทุกคนอันนี้เราเจอมาแล้วอ่ะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองอ่ะไม่มีใครที่จะยื่นมือมาช่วยเราได้เลยนะต่อมาค่ะค่าใช้จ่ายสุดท้ายที่มนุษย์เงินเดือนอย่างเราจะเสียไปก็คือคลินิกความงามแน่ๆสำหรับผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกวันเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองบางครั้งอาจจะไม่ใช่แค่คลินิกความงามอาจจะเป็นฟิตเนสก็ได้ใดๆสำหรับผู้ชายเนาะแล้วก็ผู้หญิงด้วยอันเนี้ยคือเราเหมารวมโดยประมาณเนี้ยเราหมดไปตรงส่วนเนี้ยบางครั้งนะการที่เรา ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดูดีทั้งสุขภาพข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เราก็ต้องพิจารณาว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย เราเงินเดือนเท่านี้รายได้เท่านี้เป็นหนี้ขนาดนี้ เราควรที่จะ มี limit ในการที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมามากน้อยแค่ไหนสำหรับเรานะมีหลายๆคนทักมาเหมือนกันว่าทำไมเราถึงมีทรงผมเดิมทำไมเราถึงมีเสื้อผ้าแบบเดิมๆในการทำคลิปในการไปทำงานนู่นนี่นั่นนอกจาก คลินิกความงามแล้วอาจจะเป็นร้านทำเล็บร้านทำผมตัดผมหรือว่ายืดผมใดๆเนี่ยบางคนก็ทักมีที่ทำงานเหมือนกันทักเรามาว่าเมื่อไหร่เราจะไปตัดผมเมื่อไหร่เราจะไปยืดผมสักทีคือเราดูกำลังทรัพย์ของตัวเองแล้วตอนเนี้ยเรามีค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้มีหนี้ขนาดเนี้ย เรายังไม่อยากที่จะไปสูญเสียเงินกับตรงส่วนนั้นเกินไปนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเอ้ยถ้าเราตัดเราจะรวบไม่ได้แล้วผมเราอะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าผมเรามันไม่ได้ตรงอะถ้าเราไม่รวบเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงมากๆเราก็เลยพยายามที่จะยังไม่ได้ไปไปยืดไปดัดใดๆก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติและที่สำคัญเวลาผมยาวเนี่ยเรารวบเรามัดเราถักเปียได้มันก็โอเคแล้วสำหรับเราเรายังไม่มีเงินอ่ะทุกคนเราจะไปใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบนั้นไม่ได้เราจะไปตามคำยุของเพื่อนๆของหลายๆคนนั้นไม่ได้นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ยอมนะเมื่อก่อนเนี่ยมีใครทักเรารู้สึกไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเราต้องไปทำเราต้องไปตัดเราต้องไปยืดใดๆแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยขอแค่เราสระผมให้สะอาดก็เพียงพอแล้วผมไม่ยุ่งเหยิงก็เพียงพอแล้วในตอนนี้นะคะขอเก็บเงินสักหน่อยค่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างเสื้อผ้าสำหรับเราตอนเนี้ยก็ยังมีคนทักอยู่ว่าทำไมใส่เสื้อแบบเดิมๆใส่เสื้อผ้าแบบไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่แบบมีเงินซื้อหรออะไรเงี้ยยอมรับว่าไม่มีเงินซื้อจริงๆค่ะก็ในเมื่อเราเป็นหนี้เราค่าใช้จ่ายเยอะรายได้เราจำกัดอะเราจะไปเสียเงินตรงส่วนนั้นทำไมเสื้อผ้าก็ยังมีอยู่พอใช้ได้อยู่แล้วเวลาไปทำงานส่วนใหญ่ที่ทำงานของเรานะจะใส่เป็นแบบยูนิฟอร์มเราก็หมดห่วงหมดปัญหาตรงนี้ไปเลยว่าฉันไม่ต้องเสียเงินไปกับส่วนเนี้ยมากจนเกินไปอะไรแบบนี้ก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มได้เราพยายามที่จะดูแลตัวเองตามแบบฉบับของเราเท่านี้ก่อนลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้ว่าเราประหยัดมากน้อยแค่ไหนกับเครื่องสำอางที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะลอง list ออกมาดูว่าเดือนหนึ่งอ่ะแต่ละคนอ่ะหมดไปกับตรงจุดเนี้ยแค่ห้าหัวข้อใช้จ่ายเนี่ยสำหรับเราที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เราลอง list ออกมาดูนะกลมๆนะเราตีออกมาอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทเดือนหนึ่งนะทุกคน อันเนี้ยคือคิดว่า safe safe แล้วนะ บางคนอาจจะมีรายได้เยอะ มีบัตรเครดิตเยอะ รูดได้เยอะอะไรแบบเนี้ยอาจจะเสียไปตรงส่วนเนี้ยเป็นหลักหมื่นก็อาจจะเป็นได้ พอคูณออกมา สิบสอง เดือน มันคือ หนึ่งแส สามพันสองร้อย บาทเลยนะ หลักแสนอ่ะทุกคนเรามานั่งย้อนนึกดูเนี่ยมันเยอะนะ แต่ตอนที่เราใช้จ่ายไปเราไม่ได้จ่ายเป็นก้อนไง เราจ่ายทีละนิดทีละร้อยทีละสิบทีละพันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะเลย แต่พอมานั่ง list ดูแล้วเนี่ยลองไปย้อนดูเออสลิปบัตรเครดิตของแต่ละคนก็ได้นะ ลองเก็บสลิปไว้ดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ยฉันหมดไปกับส่วนเนี้ยเท่าไหร่ บางคนเผลอๆหลักหมื่นก็มี แต่สำหรับเรา safe ๆนะ อยู่ที่ประมาณหลักพันอะแปดเก้าพันประมาณเนี้ย คูณมา สิบสอง เดือนคือหลักแสนอะโอ้โห เป็นอะไรที่เยอะมากๆสำหรับมนุษย์เงินเดือนทำงานแบบเหนื่อยสายตาแทบกระเด็น แต่ว่าเราสูญเสียเงินไปกับความสุขชั่วคราวบางอย่างที่มันไม่ได้มีผลตอบแทนกลับมาให้เราเลย จนถึงทุกวันเนี่ยพอเรามานั่งคิดดูอะเราศึกษาทางด้านการเงินการลงทุนโดยเฉพาะตลาดหุ้นเนี่ยเราลองมานั่งคิดดูนะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยฉันเก็บเงิน save เงินตรงส่วนนั้นเอาไว้ได้เนี่ยไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีหุ้นมีปันผลอะ ผ่านมา สิบ ปีอ่ะมันคือ passive income กลับมาให้เราเลยนะ ลองคิดดูนะคะหนึ่งปีเนี่ยแสนหนึ่งเราหักออกครึ่งๆอ่ะเราเป็นมนุษย์เนาะเราก็ต้องมีใช้จ่ายมีซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้าง ลดไปจากเคยที่ใช้ปีละแสน ลบออกไป ห้าหมื่น แล้วก็อีก ห้าหมื่น ลองมาฝึกไว้เพื่อเป็นการลงทุนสำหรับเราเราเราพยายามทำอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีถึงหลักแสนหลักหมื่นที่เราจะมาพอแบ่งลงทุนขนาดนั้นได้ แต่พอเรา list ออกมาอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนละห้าร้อยเดือนละพันจากตรงจุดเนี้ยก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าสูญเงินไปเปล่าๆแบบเนี้ย ลองเปลี่ยน mindset จากเงินค่าใช้จ่ายมาเป็นการลงทุนดูว่าคนอย่างเราเนี่ยจะฝึกวินัยการลงทุนให้กับตัวเองได้หรือเปล่า ลองนึกถึงอนาคตของตัวเองอีกข้างหน้า อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยเราอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย เราจะมีเงินก้อนตรงส่วนนี้เอาไว้ใช้ในยามเกษียณหรือเปล่านะคะ เราก็พยายามคิดนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราทำงานประจำไม่ได้ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว เราจะไปทำอะไร ถ้าวันนี้เราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะคะนี่แหละเราก็เลยลองแบ่งดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปใช้ตรงส่วนนั้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราลองมาฝึกลงทุนดูบ้างนะคะ กับหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล อย่างน้อยๆนะ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าบริหารเงินได้ และก็เรานำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น นอกจากออมฝากกินดอกเบี้ยแล้วเราก็ยังนำไปลงทุนได้ เราลองมานั่งคิดสำหรับเราเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ชอบลงทุนในตลาดหุ้น หุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลเราชอบ เราก็ลองนำแบ่งตรงส่วนเนี้ยลอง ห้าหมื่น อ่ะ จากตัวอย่างที่เรายกมาปีนึงที่เราใช้ไปแสนนึง ห้าหมื่น เราใช้อีก ห้าหมื่น เราลองมาฝึกลงทุนดูเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ เรามาลองคิดดูนะ หุ้นพื้นฐานดีมีปันผลบนดัชนี เซ็ต เอช ดี ที่เราอัปเดตบนช่อง Mindset Investment ของเราอ่ะ คือทั้งหมด สามสิบ ตัวเน้นๆที่ตลาดหลักทรัพย์คัดมาให้เรา อันนี้พูดถึงตลาดหุ้นไทยนะ ยังไม่รวมถึงตลาดหุ้นต่างประเทศนะ เราลองนำมาบริหารดูฝึกดูค่ะทุกคน ถ้าไม่ทำวันนี้เราจะทำวันไหน ลองแยกออกมาอ่ะเริ่มต้นจากหุ้นที่เรารู้จักหุ้นที่เราใช้บริการหุ้นที่เราฝากเงินไว้ที่ไหนหุ้นที่เราใช้บริการที่ไหนเราอุ่นใจเราลองไปศึกษาธุรกิจของเขาดูอาจเดือนแรกอาจจะเริ่มต้นด้วยหุ้นธุรกิจนี้เดือนที่สองเอ้ยอยากจะไปลงทุนกับธุรกิจพลังงานธุรกิจการเงินธุรกิจธนาคารธุรกิจอุปโภคบริโภคธุรกิจโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยเขามีให้เราเลือกหลากหลาย sector มากเราลองไปนั่งคิดดูนะมันจะมีตัวไหนบ้างที่ให้เราพอจะเห็นเงินที่เรานำไปลงทุนในหนึ่งปีเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมามันก็มีนะทุกคนราคาหุ้นใหญ่ๆอย่างหุ้นแบงก์บางตัวเนี่ยก็คือหลักบาทนะหลักหนึ่งบาทอ่ะหนึ่งบาทแปดสิบ สองบาทแบบเนี้ยหลักหน่วยอ่ะมันไม่ใช่หลักสิบอ่ะแต่ถ้าเป็นหุ้นราคาหลักสิบอ่ะเงินปันผลก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องไปเรียนรู้ศึกษาธุรกิจผลประกอบการของเขาด้วยนะอันนี้ก็ต้องทำการบ้านด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเราลองมานั่งคิดคำนวณดูเนี่ยหุ้น sector เนี้ยเราลงทุนไปครึ่งๆนะ สองหมื่นห้าพัน และก็อีก sector หนึ่งเนี่ยลงทุนไป สองหมื่นห้าพัน ลองมานั่งคำนวณดูแล้วเนี่ยเงินปันผลที่เขาจ่ายในแต่ละปีเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้เราขอยกตัวอย่างนะ สองหมื่นห้าพัน ที่เรานำไปซื้อหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยสมมุติว่าเราได้มาประมาณหมื่นหุ้นอ่ะแล้วไปคูณเงินปันผลที่เขาให้อ่ะคือหุ้นราคาหลักหน่วยหลักหนึ่งบาทสองบาทเนี่ยเขาอาจจะจ่ายเป็นหลักสตางค์อาจจะเป็นอยู่ที่ประมาณสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์แบบเนี้ยแต่พอเราคูณไปหลักหมื่นอ่ะมันก็ได้กลับคืนมาหลักพันนะแล้วถ้าเป็นหุ้นที่ราคาหลักสิบเขาก็อาจจะจ่ายหลักบาทหนึ่งบาทสองบาทอย่างเงี้ยถ้าเราถืออยู่สักหมื่นหุ้นอ่ะคูณไปสองบาทคือปีหนึ่งอ่ะเราได้เงินกลับคืนมาคือ หมื่น ถึง สองหมื่น บาทเลยนะอันเนี้ยถือเป็น passive income เราถือยาวได้เลยอ่ะแล้วพอหนึ่งปีผ่านไปอ่ะเรามานั่งดูว่าเฮ้ยเงินที่ฉันประหยัดจากการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันได้เป็นผลกำไรกลับคืนมาให้เรานะดีกว่าเราเสียเงินไปโดยเปล่าๆแบบเนี้ยลองมานั่งคิดคำนวณดูอ่ะทุกคนและพอผ่านไปปีหนึ่งเราได้เงินปันผลกลับคืนมาเรามานั่งดูเฮ้ยเงินเรางอกเงยขึ้นเราก็ยิ่งแบบอยากจะเรียนรู้ให้มากขึ้นอยากจะไปลงทุนให้มากขึ้นนอกจากในประเทศแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองไปเรียนรู้ต่างประเทศอันนี้คือสำหรับเราเรามองไว้แบบนี้นะคะและสำหรับทุกๆคนล่ะคะมองไว้แบบไหนสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราที่ทำงานประจำทุกวันเนี่ยถ้าในอนาคตข้างหน้าเราไม่มีงานประจำเราไม่สามารถทำงานประจำได้แล้วเราเกษียณแล้วเราอายุเยอะมากแล้วเนี่ยเราจะไปประกอบอาชีพอะไรเราจะมีเงินจากไหนที่จะนำไปใช้ในอนาคตข้างหน้าของเรานะคะและสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองทางด้านการเงินการลงทุนเนาะและที่สำคัญค่ะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ